สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเบื่อรถติดขอวิธีขับรถไปทำงานงานนี้ชาวเน็ตไม่แนะแถมทัวร์ลงยับปัจจุบันการใช้ชีวิตของผู้คนมีความเร่งรีบมากขึ้นจนต้องใช้เวลาที่มีให้เกิดประโยชน์มากที่สุดอย่างไรก็ตามบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถทำควบคู่กันไปได้ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้เกิดทัวร์ลงอย่างสาวรายนี้เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาสมาชิกพันทิปรายหนึ่งได้ตั้งกระทู้ปรึกษาโดยเธอเล่าว่าเธอเป็นมนุษย์เงินเดือนและต้องขับรถไปกลับเองซึ่งต้องเผชิญรถติดเป็นประจำใช้เวลาเดินทางบนท้องถนนราวๆสองชั่วโมงเธอมองว่านอกจากจะเสียสุขภาพจิตแล้วยังเสียเวลามากเธอจึงอยากใช้ช่วงเวลาที่รถติดให้เกิดประโยชน์ด้วยการเปิดโน้ตบุ๊กนั่งทำงานและอยากขอคำแนะนำว่าควรจัดวางอย่างไรต้องซื้ออุปกรณ์เสริมหรือไม่หลังจากกระทู้ถูกเผยแพร่ออกไปเรียกได้ว่ารถทัวร์มาจอดแทบไม่พักเพราะส่วนใหญ่มองว่าแค่เล่นโทรศัพท์ระหว่างขับรถก็โดนวิจารณ์หนักแล้วเจ้าของกระทู้ดันจะเปิดโน้ตบุ๊กนั่งทำงานมันหนักกว่าเดิมมากควรคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยมาก่อนเป็นอันดับแรกถ้าพลาดหรือละสายตาเพียงนิดเดียวอาจจะเกิดอันตรายตามมาได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ